สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ สอง ของซีรีส์ Bigdata เราจะพูดถึงเรื่องของการติดตั้งแบบ Pseudo Distributed Mode นะครับนะสำหรับการพัฒนาโปรแกรมที่เป็นเชิงของ Distributed Programming ครับจากครั้งที่แล้วที่เราได้ติดตั้งแบบ Standalone Mode นะครับนะใครไม่ยังไม่ไม่ได้ลองติดตั้งก็ไปตามดูในบทความได้นะครับใน ajbee.me ครับ ก็ มีคลิปวิดีโอของ ตัวแรกเรียบร้อยนะครับก็ก็ไปตามดูนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าของการติดตั้งในครั้งนี้เองเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการ on top ของตัวเดิมนะครับนะหมายความว่าคุณต้องมีตัว standalone installation ก่อนครับนะจากบทความที่แล้วนะแล้วก็มา config เพิ่มอีกนิดนึงนะครับนะก็คือไปแก้ไฟล์ XML ประมาณ สี่ ไฟล์นะครับนะเสร็จแล้วก็สั่ง format name node แล้วก็ start ตัว service ครับนะแล้วเราก็จะมาทดลองการใช้งานตัวโปรแกรมนะครับนะของ MapReduce นะครับนะผ่านตัว HDFS ครับ เพื่อให้ง่ายเนี่ยผมแนะนำให้เข้าไปอ่านในบทความก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยมาดูในส่วนของวิธีการติดตั้งนะครับ ในบทความก็จะบอกถึงเรื่องขององค์ประกอบของตัว Hadoop นะครับนะตั้งแต่ หนึ่งจุด เอ็กซ์ ถึง สองจุด เอ็กซ์ นะครับนะหลักๆก็จะมีตัว HDFS เป็นพื้นฐานนะครับนะคือเป็น Hadoop Distributed File System นะครับนะที่จะเป็นเอาไว้เก็บไฟล์ขนาดใหญ่นะครับนะแล้วแบบกระจายตัวรองรับการทำพวก failover นะครับนะเวลาที่ข้อมูล node หนึ่งหายปุ๊บเออมันก็จะมีของตัวอื่นมาเป็น backup ให้อยู่นะครับนะแล้วก็บทต่อๆไปเราก็จะพูดถึงการใช้งานเรื่องอื่นๆนะครับในส่วนของการทำ MapReduce การใช้ Pig การใช้ Hive นะครับนะทำพวก real time streaming นะครับนะการใช้ตัว HBase ซึ่งเป็น column oriented database อะไรต่างๆพวกนี้นะครับรายละเอียดผมเขียนไว้บ้างละนะครับนะก็เดี๋ยวก็ค่อยติดตามกันต่อไปแล้วกัน ส่วนหลักๆของการใช้ Pseudo Distributed Mode เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการทำงานผ่านตัว HDFS นะครับนะจากเดิมที่เราเคยใช้ของ Standalone Mode เนี่ยสังเกตว่าไฟล์ที่ทำงานอยู่มันอยู่ใน Home ของ User นั้นนั่นหมายความว่ามันบน local file นะครับนะแต่ในกรณีที่เป็นของ Bigdata เองเนี่ยเนื่องจากไฟล์มีขนาดใหญ่นะครับดังนั้นการเก็บก็อาจจะต้องมีการแยกเก็บนะอยู่ในแต่ละ node ของมันนะครับองค์ประกอบมันก็จะมีตัว name node ที่ใช้เก็บพวกชื่อไฟล์พวกอะไรต่างๆนะครับนะมองง่ายๆเหมือน flat table ใน disk ของเรานั่นเองนะครับเสร็จแล้วมันก็จะ point ไปหาในส่วนของ data node ครับนะซึ่งในส่วนของ data node เองเนี่ยเวลาที่ไฟล์เราใหญ่ๆนะครับมันจะแบ่งบล็อกเป็นประมาณ หกสิบสี่ เมกนะครับนะเสร็จแล้วก็จะ กระจายตัวไปวางอยู่ในแต่ละที่นะครับนะแล้วก็จะมีการสำเนาสำเนาข้อมูลนะครับอันนี้เราจะเรียกว่าการ replicate นะโดยที่ถ้าตัวหนึ่งเสียไปนะครับนะมันก็ยังมีตัวอื่นที่เป็น backup นะครับนะเพื่อที่จะการันตีได้ว่าโอเคข้อมูลของเรายังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับนะอีกจุดเด่นหนึ่งของตัว HDFS ก็คือการ ลดปัญหาเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลนะครับนะลองนึกดูว่าถ้าเรามีตัวดิสแค่ก้อนเดียวเนี่ยเวลาที่เราจะดึงข้อมูลนะครับนะหรือมีโปรแกรมหลายๆโปรแกรมมาดึงเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาหนึ่งนะเขาเรียก bottleneck นะครับนะก็คือทุกคนก็จะมาแย่งเข้าท่อเดียวกันหมดนะครับนะเหมือนรถหลายๆคันไปแย่งใช้ถนนเส้นเดียวกันนะครับนะแต่นี่คือเราก็จะกระจายในส่วนของข้อมูลนะครับนะเพื่อที่จะให้มีอัตราการใช้งานในการเข้าถึงพวกนี้เท่าเทียมกันนะก็จะลดปัญหาพวกนี้ได้ อันนี้ผมตรงเข้าประเด็นเลยแล้วกันนะครับนะก็ในการติดตั้งนะครับนะ step ตามนี้เลยเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลย นะเบื้องต้นเองเนี่ยก็แนะนำว่าให้เช็คก่อนนะครับนะว่าในส่วนของตัวข้อมูลต่างๆของเราเนี่ยมัน เราเคยเซตไว้เรียบร้อยนะครับนะก็คือลอง run ดูนะครับนะ Java ลบเวอร์ชันนะครับนะสังเกตว่าเออ Java ก็ควรจะ run อยู่นะครับนะแล้วก็ run Hadoop เวอร์ชันนะครับนะอันนี้ก็หมายความว่าตัว standalone เนี่ยเราก็ต้องมีเซตไว้เรียบร้อยนะครับ นะถัดมาก็ในส่วนของตัว ไฟล์ config ต่างๆนะครับนะอาจจะลองใช้ gedit นะครับนะในการตรวจสอบในส่วนของตัว ไฟล์ config ของเรานะครับนะที่เป็นเรื่องของการเซตพวก environment ต่างๆนะของเดิมที่เราทำไปเนี่ยก็จะมีถึงแค่นี้นะครับนะก็จะมีการเซตตัว Java Home นะครับมี path ของมันนะแล้วก็ของ Hadoop นะครับนะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Hadoop Home อะไรต่างๆพวกนี้นะ ในเบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำให้ให้ไปเพิ่มตรงนี้ไปต่อเลยก็ได้นะครับเพิ่มเป็น Hadoop Home นะครับนะก็จะมี sbin เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับนะเพื่อที่เดี๋ยวเราจะใช้คำสั่งในการ start stop service ของตัว HDFS กับตัว Yarn ได้ครับอันนี้ก็เพิ่มตรงนี้เข้าไป เดี๋ยวในบทความมันมีอยู่ละนะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะสั่ง source เพื่อที่อัปเดต environment ทีนึงนะครับนะก่อนที่เราจะทำงานอื่นต่อ ทีนี้ step ต่อไปก็คือเป็นเรื่องของการไปแก้ไขไฟล์นะครับนะที่อยู่ใน core ในส่วนของตัว etc Hadoop นะครับนะเบื้องต้นเลยก็อาจจะ ซี ดี เข้าไปก่อนเลยก็ได้นะครับนะเพื่อให้ง่ายในการใช้งาน Hadoop Home นะครับแล้วก็ ls ดูก็จะเห็นโฟลเดอร์ประมาณนี้นะครับนะก็ ซี ดี เข้าไปในส่วนของ etc นะ ls ดูนะครับนะก็ ซี ดี Hadoop เนาะ ls ดูก็จะเห็นไฟล์ config เยอะแยะเลยนะครับ เริ่มต้นก็ edit ไฟล์แรกนะก็คือใช้คำสั่ง gedit นะครับนะซึ่งตัวแปรมีอยู่แล้ว copy จากนี้ได้เลยนะ ในส่วนของ call site นะครับ สังเกตว่า config เดิมเนี่ยมันจะมีว่างไว้ให้ตรงนี้แล้วนะนะก็คือมี configuration configuration อย่างนี้นะครับนะการ config ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเซตในส่วนของตัว temp directory ก่อนนะครับนะเพื่อที่จะกำหนดพื้นที่ในการเก็บข้อมูล ในตอนที่มัน gen temp file นะครับนะแล้วก็สร้างในส่วนของตัว default name นะครับนะสังเกตว่าเดี๋ยวเวลาที่เราจะอ้างถึงตัว HDFS ด้วยโปรแกรมอื่นเนี่ยก็จะต้องอ้างผ่าน path นี้นะครับนะเป็นพอร์ต เก้าพัน นะตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เซฟก่อนนะ ทีนี้เพื่อให้แน่ใจว่าโอเคในส่วนของตัวข้อมูลของเราเนี่ย ถ้าจะปิดก็กด control C อย่างนี้ก็ได้นะครับนะมันมันสร้างมาแล้วอย่างถูกต้องนะครับนะคุณอาจจะต้องมีการสร้าง directory ขึ้นมาก่อนนะครับนะก็ใช้คำสั่งนะครับ sudo make directory ขึ้นมาก่อนนะก็คือตาม config เอ็กซ์ เอ็ม แอล เมื่อกี้นี้นะครับนะนี่ก็ใส่ password ไป Hadoop นะ อ่าถ้ามันไม่มีนะครับลองลอง ls ดูก่อนก็ได้นะ ใน var นะครับนะยังไม่มีตัวแอปนะครับนะก็ make directory เป็นชั้นๆเลยนะ make directory var app var แล้วก็ Hadoop app Hadoop นะครับ อืมจริงๆมันน่าจะเซต ทีเดียวได้นะนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาที่ตรงไหนเหมือนกัน ทีนี้ก็มา change own นะครับเพื่อที่จะ กำหนดว่าโอเคมันมันให้มันชัวร์ว่ามันเป็น user Hadoop ที่เป็นเจ้าของโฟลเดอร์นี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันเขียนไม่ได้ ดังนั้นลอง ls ดูก็ได้นะครับ ลบ la ดูนะครับ var app Hadoop สังเกตว่าตอนนี้คนที่เป็นเจ้าของโฟลเดอร์ก็จะเป็น Hadoop นะครับ ถ้าไม่ชัวร์อีกก็ change own ลบ r ตั้งแต่ var app ไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าจะได้ ชัวร์หน่อยนึงนะครับ สังเกตว่าเมื่อกี้มันเจ้าของมันเป็น root อยู่ข้างนอกนะครับนะซึ่งก็อันตรายต่อการเพิ่มลดข้อมูลของเราเหมือนกัน ตอนนี้เราแก้ไขเสร็จไปแล้วหนึ่งไฟล์นะครับนะเดี๋ยวมาดูไฟล์ที่ สอง กันว่าจะทำยังไงต่อ ของไฟล์ที่ สอง ตัวนี้จะเป็นไฟล์ hdfs site xml นะครับ อันนี้ก็กำหนด ที่ที่จะเก็บในส่วนของพวก name node กับ data node ครับนะซึ่งอันนี้จะดีหน่อยตรงที่ว่าโฟลเดอร์เนี่ยเดี๋ยวมันจะสร้างขึ้นมาให้เองนะครับนะนี่เดี๋ยวเรา edit ขึ้นมาก่อน เหมือนเดิมนะครับนะของเขาเขาจะมีตัว configuration เป็นแท็กเปิดแท็กปิดให้อยู่แล้วนะครับนะตรงนี้ก็ย้ำอีกนิดนึงว่าพวกไฟล์ที่มันเป็น XML เนี่ยเวลาแก้ไขต้องต้องระวังให้มากเข้าไว้นะครับนะเพราะว่าถ้าแท็กเปิดแท็กปิดไม่ครบอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยก็ โอกาสที่มันจะ start ไม่ขึ้นก็มีอยู่สูงนะครับอันนี้ location เราจะเก็บ name node ไว้ที่นี่นะครับ Hadoop Hadoop infra นะครับนะแล้วส่วนของ data node ก็เก็บไว้ในที่ใกล้เคียงกันครับนี่แก้เสร็จก็ save นะครับ อันนี้ไปต่อเลยก็คือในส่วนของไฟล์ yarn นะครับนะ site dot xml นี้เราก็ edit เหมือนเดิมนะครับนะคือมันมี สี่ ไฟล์ enter นะครับ ก็ง่ายหน่อยก็เปิดบทความแล้วก็ copy วางได้นะครับ นี่ก็ config ในส่วนของตัว yarn นะครับนะ copy เฉพาะ part ที่ผมทำเป็นสีน้ำเงินไว้ก็ได้นะครับนะเพราะว่าตัว config มีอยู่แล้ว แป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ก็วางลงไป นี่ก็ของ yarn เสร็จนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งที่เป็นของตัว MapReduce นะครับนะ site dot xml ตัวนี้เนี่ยจะ มีประเด็นอยู่นิดนึงตรงที่ว่ามันจะยังไม่มีไฟล์ชื่อว่า map rd site dot xml นะครับนะแต่ว่ามันจะมีในส่วนของตัวไฟล์ที่เป็น template นะครับนะดังนั้นนะถ้าเราลอง ls ดูเนี่ยนะก็จะสังเกตว่าในส่วนของไฟล์ของที่มันเป็นตัว template มีอยู่ละนะครับนะแต่ว่าไอตัวที่มันเป็น XML เฉยๆไม่มีนะครับนะดังนั้นเราก็ copy ก่อนนะครับนะเพื่อที่จะเปลี่ยนชื่อมันนะครับนะดังนั้นตอนนี้เราก็จะสามารถ edit ไฟล์นี้ได้ละนะครับ สังเกตก็มีแค่โครงเหมือนเดิมนะครับนะเราก็เอาข้อมูลเข้ามาใส่นะครับนะก็แค่ config ให้มันรู้จักกับในส่วนของตัว yarn แค่นั้นเองนะครับนะซึ่งเรา config ไปในไฟล์ก่อนหน้านี้นะครับนะไฟล์นี้ก็จะต้องผูกกันแค่นั้นเอง พอแก้ครบทั้งหมด สาม ไฟล์ สี่ ไฟล์พวกนี้แล้วเนี่ยนะครับนะเราก็เตรียมเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปนะครับนะนี่คือหลังจาก config ไฟล์อันนี้สี่ step นี้เราเรียบร้อยละนะครับนะก็จะมาถึงขั้นตอนสำคัญก็คือการ format name node นะครับนะการ format name node ก็เหมือนกับเรา format disk หรือ format ตัว flash drive นั่นเองนะครับนะก็คือก็จะต้องมีการทำพวก partition partition ของมันนะครับนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะไม่ไม่ค่อย serious เท่าไหร่นะครับ นะการใช้งานก็ใช้คำสั่งนี้เลยนะครับ HDFS name node format นะครับ นะเมื่อ config ทุกอย่างเรียบร้อยนะนะคือเรา ซี ดี เข้าไปที่ home ก่อนก็ได้ นะเสร็จแล้วก็ใช้คำสั่งนะครับ การ format ก็ก็เป็นการวาง structure นะครับนะสังเกตว่าพวกนี้ก็จะมีการต่ออินเทอร์เน็ตนิดหน่อยนะครับนะก็คือไปดูดของจาก GitHub มานะครับนะเสร็จแล้วก็จะมีในส่วนของการ ทำในส่วนของรายละเอียดนะครับนะก็คือในส่วนของการสร้างพวกนี้นะครับนะพวก name node พวก data node อะไรต่างๆนะครับนะสังเกตตอนนี้เองเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูก็จะเห็นว่าโฟลเดอร์ Hadoop Infra เนี่ยโผล่เข้ามาละนะครับนะก็จะมี name node มีอะไรต่างๆอยู่นะครับนะแต่ว่าข้างในนั้นเนี่ยเวลาที่มันเก็บมันจะเก็บเป็น image file นะครับนะซึ่งหมายความว่าเราก็จะไม่เห็นพวกชื่อฟงชื่อไฟล์อะไรในนั้นแค่นั้นเอง ถัดมาก็จะเป็น step สุดท้ายของการใช้ตัว HDFS นะครับนะก็คือการ start ในส่วนของ service นะครับนะการ start สามารถทำได้หลายวิธีนะครับนะเมื่อกี้นี้ผมไปขอให้เพิ่ม part นี้ตั้งแต่ตอนแรกไปละนะครับนะตอนนี้เราก็จะเริ่ม start ตัว D F S นะครับ เริ่ม start ที่ตัวหนึ่งก็เป็นตัว sh ไอตัว yarn นะครับ อ่าทีนี้อ่าลืมอีกตัวหนึ่งก็คือการไป config Java Home นะครับนะที่เป็นอยู่ในตัวสคริปต์ของ ตัว Hadoop เองนะครับนะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ ทำให้เกิดปัญหานะเดี๋ยวเราเข้าไปแก้ไขนิดหน่อย สำหรับการแก้ปัญหานี้ก็คือให้เข้ามาที่ผ่านนี้เลยนะครับนะ Hadoop etc Hadoop นะครับนะแล้วก็มองหาไฟล์นี้นะ Hadoop env นะครับ .sh นะครับนะซึ่งในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยก็สามารถ gedit มาได้เลย เพื่อที่จะเพิ่มนะครับนะ path ของตัว ไฟล์ครับ Hadoop ขีด env sh นะครับ ก็ไป copy path จากบทความแรกมาก็ได้นะครับนะของเดิมเนี่ยมันจะเป็นข้างบนนี้นะครับนะผมทำการคอมเมนต์ทิ้งแล้วก็มาเพิ่มนะครับ export Java Home ของเราเองที่เราติดตั้งไว้นะครับนะเสร็จแล้วก็ save นะครับ นะทีนี้เราก็จะสามารถ run ในส่วนของคำสั่งนะครับนะที่เป็นตัว start ตัว D F S ได้ละนะครับนะการ start ถ้าอยากจะให้เป็น background mode นะครับหมายถึงอยากจะได้ cursor คืนเนี่ยก็ใช้คำสั่ง start นะครับขีด D F S sh นะครับใส่ ampersand เข้าไปนะครับ นี่ก็จะทำงานไปนะครับนะแล้วก็ start D F S dot ไม่ใช่ D F S แต่มันจะพ่น log ออกมาเงี้ยนะครับ เนี่ยก็ ลืมผมลืม start เป็น daemon mode start yarn แล้วก็ and เข้าไป เดี๋ยวจะงง นะ นี่ก็ จริงๆเราสามารถใช้คำสั่ง start ขีด all นะครับนะ .sh ก็ได้นะครับในการรันพวกนี้นะตรงนี้เราจะได้ cursor กลับคืนมานะครับนะแล้วก็ถ้าอยากจะดู process ก็ใช้คำสั่ง jps นะครับนะในการเช็คว่าณตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัว service อะไรที่เราติดตั้งไว้เนี่ยนะครับมีอะไรรันไปแล้วบ้างนะครับนะคือมี node manager resource manager data node name node อะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะที่มันขึ้นมาละนะครับดังนั้นในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยเราก็สามารถลองใช้คำสั่งนะครับ Hadoop fs นะครับลบ ls ดูนะครับนะดูที่ root ก่อนก็ได้ว่าตอนนี้มีโฟลเดอร์อะไรสร้างอยู่ก่อนไหมนะครับ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเตรียมการใน step ถัดไปนะครับในการทำตัว word count สังเกตว่ามันยังไม่มีอะไรเลยนะครับนะดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะสร้าง directory ขึ้นมาก่อนนะครับนะใช้ Hadoop ใช้คำสั่ง Hadoop fs นะครับนะใครที่จะดูรายละเอียดก็ไปดูใน Link ที่ผมแปะไว้ในบทความก็ได้ mkdir user นะครับสร้าง user ขึ้นมาก่อน มันก็จะนานนิดนึงนะครับนะเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นการสร้างบล็อกไฟล์ขึ้นมานะครับ Hadoop fs การสร้างต้องสร้างทีละชั้นนะครับ user แล้วก็ input มาถึงขั้นตอนการ copy ไฟล์นะครับจาก local ไปวางไว้ในตัว ที่อยู่บน HDFS นะครับนะก็ใช้คำสั่ง Hadoop fs นะครับลบ put นะครับต้นทางก็คือจาก slash input star txt นะครับนะไปวางไว้ใน usr เอ่อ user นะครับ input ก็ copy ไฟล์นะครับ อันนี้ก็ต้องรอมันทำงานแป๊บหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไป ls ดูข้างในตัว slash user input ใน HDFS อีกทีหนึ่งนะครับ นะว่ามันมีข้อมูลหรือยัง อันนี้ก็ ในการตรวจสอบไฟล์พวกนี้เนี่ยเราจะสามารถใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับนะก็คือเข้าไปที่ localhost แล้วก็ port ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับนะในการมอนิเตอร์ดูของที่อยู่ใน HDFS ของเรานะครับนะถ้าหลักๆก็คือเราก็อาจจะใช้ในส่วนของ utility นะครับนะที่มันจะ browse ในส่วนของ file system ได้ นะก็ใส่ไปเลยนะครับอย่างเช่น us user input นะครับ นะแล้วก็กด go นะครับ นะนั่นก็จะเห็นว่าข้างในเนี่ยก็จะมีของอยู่นะครับก็เช็คตามนี้ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเริ่มรันในส่วนของตัว word count นะครับนะในโหมดที่มันเป็น distributed นะครับ ถึงขั้นตอนของการรันตัว word count นะครับนะก็สามารถมา copy คำสั่งนะครับนะจากบทความได้เลย วางลงไปนะครับนะเราเช็คแล้วมี input แน่นอนละนะครับนะอยู่ในตัว HDFS นะครับนะถึงเวลาก็สามารถรันได้เลย เรากำลังทำงานอยู่นะครับนะซึ่งในส่วนของตัวการเช็คนะในส่วนของ job tracker ต่างๆ พวกนี้นะก็จะอยู่ที่ ตัวนี้นะครับนะแปดศูนย์แปดศูนย์นะครับไอ้แปดศูนย์แปดแปดนะครับนะในการรันของมัน นะก็คลิกไล่ตามของบทความได้นะครับ เนี่ยนี่ก็คือดูว่าในส่วนของตัว job ของเราเนี่ยนะตอนนี้มันมันเริ่มทำงานแล้วนะครับนะสังเกตว่าเออ job ไอ ดี เป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับนะแล้วก็ตรวจสอบดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับนะก็คือส่วนใหญ่เวลาที่เราทำงานเราก็ดูผ่านตัวเว็บนะครับนะนี่สังเกตว่าเออ state มัน accept ละนะครับนะก็เหลือเดี๋ยวก็ค่อยๆเช็ค progress ไปเรื่อยๆนะครับ นะก็สามารถเช็ค status ในส่วนของการทำงานของมันได้นะครับนะว่าทำงานติดปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับหรือมี fail หรือเปล่า นะก็ค่อยๆ รอมันนิดนึง นะ นี่ก็คือ job กำลังเริ่มรันนะครับนะอย่าลืมว่าตรงนี้มันเป็นการจำลองนะครับนะของจริงก็คือก็จะมีเซิร์ฟเวอร์หลายๆตัวช่วยกันรันอยู่นะครับนะอันนี้คือ part มันก็จะทำงานทั้ง map นะครับนะพอ map เสร็จปุ๊บก็ reduce ต่อนะ ถ้าเราเช็คแล้วมันมันรันมาเรื่อยๆนะครับ map สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เข้า part reduce คือจริงๆ ตัวนี้ job มันไม่ยากนะครับก็จะมีค่อยๆสรุปนะในส่วนของการทำงานออกมา ถ้าเราไปไล่ดูในส่วนของตัวนี้นะครับนะมีการ refresh นิดหน่อยนะก็จะเห็นว่า ในส่วนของตัว job เนี่ยนะน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ state นะนะไอ้ finish แล้วก็ success เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครอยากจะ browse ดูผ่าน path นี้ก็ได้นะครับนะก็คือไปดูที่ user output ละนะครับนะว่าตอนนี้มันก็ควรจะสร้างไฟล์นะครับนะ part มาให้เราเรียบร้อยนะก็คือไฟล์นี้นะครับ ดาวน์โหลดไฟล์มาดูนะครับนะว่าในส่วนของตัว output มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับนะ เซฟก่อน ก็เปิดมาดูก็ได้นะครับ หรือจะใช้คำสั่งในการ cat ไฟล์ดูอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือก็เราก็เปิดจากผ่านหน้าเว็บเลยก็ได้นะกรณีที่ไฟล์มันไม่ใหญ่มากนะครับถ้าไฟล์ใหญ่มากๆก็อาจจะต้องมีการถ่ายโอนข้อมูลก่อนนะครับแล้วมาใช้งาน ในส่วนของการเข้าถึงนะครับนะเวลาที่เราอยากจะเช็คส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับนะก็สามารถใช้ command พวกนี้ได้นะครับนะก็ อย่างเช่นผม clear screen ก่อนแล้วกันนะ เช็คดู output นะครับนะว่าไฟล์ output มีแล้วหรือยังนะครับนะซึ่งถ้าไอตัว MapReduce มันทำงานสำเร็จมันก็ต้องสร้างขึ้นมาให้ อันนี้ถือว่ามีละนะครับนะเสร็จแล้วถ้าเราอยากจะ cat ไฟล์ดูนะครับนะดูของข้างในนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับนะหรือแม้แต่จะ copy กลับมานะครับ เมื่อกี้เรา copy จาก local ไปตัว HDFS เนี่ย เราก็จะใช้ตัว cat นี่อาจจะต้องเป็น star dot path star อย่างนี้ก็ได้นะนะครับ นี่ก็เช็คของข้างในนะครับ หรือเราจะใช้วิธี copy มาก่อนนะครับ สมมุติว่า ผมสร้าง directory ชื่อตัว opt นะครับ ตัว out แล้วกัน out ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผมก็ทำการใช้ Hadoop fs นะครับลบ get จาก user output นะครับ star ครับมาที่ตัว path ของผมนะครับ out ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทีนี้ไฟล์ path ก็จะมาอยู่ในใน local file ของเราละนะครับนะเราก็จะสามารถใช้พวกนี้นะครับนะเปิดขึ้นมาดูก็ได้นะครับนะก็ก็จะง่ายกว่า นะก็คือใช้ตัว File Explorer อย่างนี้เลยก็ได้นะครับก็เปิดดูไฟล์ path ของเรา ก็หน้าตาก็จะเหมือนกับเมื่อกี้นี้นะครับนะคุณจะใช้ cat ใช้ vi ใช้อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนการทดสอบดูนะครับนะว่าในส่วนของการทำงานในโหมดที่มันเป็น distributed mode นะครับสังเกตความแตกต่างก็คือมันจะมีเรื่องของการ start ในส่วนของตัว job ขึ้นมานะครับนะเพราะว่าในการทำงานจริงเนี่ยมันจะส่งไปประมวลผลในหลาย ๆ ที่นะครับนะใน environment ที่เป็น cluster นะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของตัว HDFS นะครับนะที่จะช่วยให้เราสามารถ manage ไฟล์ได้ง่ายครับนะจริงๆ ถ้าเราใช้ตัว distribution ตัวอื่นเนี่ยอย่างเช่นของ Hortonworks หรือตัวของ Cloudera เนี่ยเขาก็จะมีหน้าเว็บ interface ให้สำหรับการอัปโหลดไฟล์ก็มีครับ อ่าโอเคนะของ วิดีโอนี้ก็เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวครั้งถัดไปเนี่ยจะเริ่มลองเขียนโปรแกรม MapReduce ละนะครับนะ tools ที่ใช้ก็คือจะเป็นตัว NetBeans นะครับนะใครจะดาวน์โหลดมารอไว้ก่อนก็ได้นะครับ ใครชอบใจก็อย่าลืมติดตามไปกดไลค์ที่ตัว FanPage ด้วยแล้วกันนะครับนะจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญ ขอบคุณครับ